วันที่ หก นี้จะมีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยของสมาพันธ์โลกนวดไทยและสปา จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อยกระดับมาตรฐานของการนวดไทยให้สู่ระดับสากล ใจความหลักสำคัญก็คือว่า ในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเราต้องการให้ผู้ชนะ ไปต่อยอดแข่งขันชิงแชมป์โลกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผู้ชนะเลิศจะได้สิทธิ์คือตั๋วฟรี นะครับ ที่พักฟรี และที่สำคัญก็คือว่าในในงานต่างๆในการไปครั้งนี้ของผู้ชนะเลิศอ่ะจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ตลอดการแข่งขัน คือทุกอย่างเราจะ ดูแล ตลอดการแข่งขันนะครับให้คุณได้ไปโชว์ศักยภาพได้เต็มที่โดยไม่ต้องไม่ต้องพะวงเรื่องค่าใช้จ่ายทางสหพันธ์จะรับรองทั้งหมด